นางตั้งครรภ์คลอดลูกเป็นลิงมีหางเป็นปลายชื่อมัจฉานุแต่นางกลัวทศกัณฐ์ฆ่าลูกจึง นำไปทิ้งไว้บนฝั่งและสั่งว่าพ่อเจ้าคือหนุมานเป็น วานรที่เก่งกาจ หาวเป็นดาวเป็นเดือนได้แล้วจากไป ไมยราพ เจ้าเมืองบาดาล มาพบเข้าก็นึกรักนำไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเลี้ยงจนโตและให้มัจฉานุเฝ้าประตูเขตเมืองบาดาล จบหน้าหนึ่งนะมา
เก่งจังเลย
ทางด้าน เยอะมาก วันหนึ่งพิเภกทำนายว่าพระราม มี เคราะห์รุ่งเช้าจึงจะปลอดภัยหนุมานจึง เนรมิตกายใหญ่โต
เนรมิตมั้งลูก
เนรมิตกายใหญ่โต อมพลับพลาไว้ทั้งคืน ทศกัณฐ์สั่งให้มายราช ไปจับตัวพระรามมามายราชใช้อุบายกวัดแกว่งกล่องแก้ว จน เหมือนดาวประกายพรึกทหารคิดว่า เช้าแล้วจึง เลิกเฝ้ายาม